วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ วิธีการกักโรคในสูตรของผมเองนะครับ ในแบบสไตล์ของSURAT FISH FARM เนี่ยเวลาเราได้ปลามาใหม่ๆเนี่ยเรา ทำการรวมปลากักโรคอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมพามาดูนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าผมกักโรคยังไงนะครับ ใช้ยาตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยว ลองดูนะครับ อันนี้ปลาบ่อนี้นะครับเพิ่งมาได้ไม่นานนะครับ ปลาเนี่ย ชิปมาจากญี่ปุ่นกักโรคในห้องกักที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับปลดกักจากกรุงเทพเนี่ย มาถึงผมเนี่ย ผมจะไม่รวมกับปลาเก่านะครับ ก็คือผมจะกักโรคก่อนนะครับ กักโรคก่อน เพราะว่า ถ้า มันมีปรสิตปลิงใสอะไรต่างๆ แบคทีเรียต่างๆที่มันเขายังคลีนมาไม่หมดเนี่ย มันจะเสียหายนะครับ เวลาเรารวมกับปลาเก่าโดยที่ไม่กักโรคเลยนะครับ อันนี้ก็กักโรคก่อนนะครับ ยาที่ผมใช้เป็นหลักนะครับ ก็จะมีอยู่ ประมาณนี้เองนะครับ ไม่เยอะ การกักโรคของผมนะครับ ผม เน้นให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับปลิงใสนะครับปลิงใสเนี่ยมองไม่เห็นต้องใช้กล้องส่องเอานะครับปัจจุบันเนี่ยผมใช้เป็น มีอยู่แค่ไม่กี่ชนิดนะครับปลิงใสเนี่ยมันก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นพาซี่นะครับ พาซี่เสร็จปุ๊บเนี่ย คือเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นพาราไซนะครับ ตัวนี้เป็นพาราไซนะครับ ก็ ใช้กำจัดปลิงใสนะครับ ปกติเนี่ยตอนนี้ผมอ่ะ สูตรของผมเนี่ยก็คือจะกำจัดปลิงใสก่อน ผมจะมีผสมฟอร์มาลีนด้วยนะครับ ก็คือผมใช้พาราไซ คู่กับฟอร์มาลีนนะครับ ก็พาราไซก็จะมี1ซีซีต่อตันนะครับ ส่วนฟอร์มาลีนเนี่ยผมใช้40ซีซีต่อตันนะครับ ผสมแล้วก็เทลงไปเลย วันครั้งแรกเนี่ยนับเป็นวันที่1นะครับ ลงวันที่1 4 7 แล้วก็14นะครับ แต่สูตรผมเนี่ยผมจะเพิ่มวันที่10เข้าไปด้วยเป็น1 4 7 10 แล้วก็14นะครับ ก็คือ5โดสนะครับ ระหว่าง วันที่ เราไม่ได้ใส่ วันที่เราพักนะครับ วันที่เราพักก็คือเป็นวันที่2นะครับ ก็อาจจะมีมาลาไคต์ร่วมด้วยนะครับ ใช้กำจัดจุดขาวนะครับ มาลาไคต์เนี่ยคุณจะซื้อเป็นแบบเกล็ดผงอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบน้ำก็ใช้ได้นะครับ อันนี้เราก็ใส่ตาม ปรสิตเนี่ย1วันนะครับ ก็1 4 7คุณก็ใส่ไปครับ2 5 8 11นะครับสำหรับมาลาไคต์นะครับ2 5 8 11ก็ใช้ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเวลากำจัดปรสิตเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมดบางคนเนี่ย รวมเลยนะครับก็มีความเสี่ยง จริงๆแล้วเนี่ยมันยังควร ต้องกำจัดแบคทีเรียต่อด้วยนะครับแบคทีเรียบางตัวเนี่ยเวลาปลิงใสมันบุกก่อนเนี่ยแบคทีเรียเนี่ยตามซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีแบคสต็อปตัวนี้นะครับ ก็ไว้ใช้ในบ่อกักโรคแบบนี้นะครับ ก็ ประหยัดยาดีครับตัวนี้ก็คือใช้กำจัดแบคทีเรียตัวนี้ลงเนี่ยควรจะติดต่อเนื่องเนี่ยผมให้ประมาณ7วันต่อเนื่องนะครับเพราะว่าถ้าลงน้อยกว่านั้นเนี่ยเหมือนมันไม่ครบโดสนะครับแล้วเชื้อเนี่ยมันยังตายไม่สนิทเหมือนเรากินยาฆ่าเชื้อครับหมอให้กินยาฆ่าเชื้อหมดแผง แต่เราไปกินแค่2เม็ดแล้วหยุดมันก็ไม่หายเหมือนกันครับแบคสต็อปเนี่ยได้ผลดีมากนะครับแต่คุณต้องใช้ต่อเนื่องอย่างน้อยเนี่ย7วันแล้วดูอาการปลาเอานะครับปลาชุดนี้ลองเข้ามาดูนะครับจะเป็นชิโร่อุซิรินะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับก็ อยู่ในบ่อกักอยู่นะครับ อันนี้ก็ ลงยาประมาณ3โดสแล้วนะครับ3โดสสำหรับ พาราไซต์แล้วก็ตัว ฟอร์มาลีนนะครับประมาณ3โดสแล้วซึ่งยังไม่ได้ลง แบคทีเรียเลยนะครับเดี๋ยวก็จะลงเป็นแบคทีเรียต่อ ก็ ถ้า คุณไม่กักโรคก่อนที่จะรวมปลานะครับมีโอกาสที่จะสูญเสียได้ยกบ่อนะครับอันนี้ผม เตือนด้วยความหวังดีนะครับควรจะต้อง ทำตามขั้นตอนนะครับเพราะว่าการกักโรคที่ถูกต้องเนี่ยจะทำให้นักเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงได้อย่างสบายใจนะครับในระยะยาวรวมปลาไปแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเราไม่กักโรคเนี่ย วันใดวันหนึ่งเนี่ยที่เชื้อเนี่ยมีปลาตัวใหม่ลงมาอะไรต่างๆปรสิตมันเห่อนะครับตรงนี้สูญเสียเยอะนะครับผม เห็นมามากมายแล้วครับก็คือไม่อยากให้เกิดขึ้นกับทางลูกค้าเลยนะครับก็ ยาพวกนี้ควรจะหาติดเอาไว้นะครับก็คือ ประมาณนี้เลยนะครับส่วน2ชนิดนี้ สามารถซื้อที่ผมได้เลย2ชนิดนี้ผลิตโดยหมอนะครับผมใช้เป็นยา ประจำฟาร์มอยู่แล้วนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ย ก็มีเป็นตัวเสริมไปนะครับ ดีมิลินนะครับดีมิลินผมจะไม่มีเลยลองดูนะครับดีมิลินเนี่ยใช้กำจัดเห็บอย่างเดียว นะครับกำจัดเห็บซึ่ง เห็บเนี่ยมันมองเห็นด้วยตาเปล่าอยู่แล้วของผมเนี่ยในฟาร์มผมเนี่ยมันไม่มีเห็บนะครับผมก็จะไม่ใช้ดีมิลิน ลดการใช้สารเคมี ลงไปในตัวนะครับอะไรที่ไม่เกี่ยวกับปลานะครับปลาหลักๆก็จะเป็นปลิงใสจุดขาว นะครับเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับก็พวกนี้ร้ายนะครับควรจะต้องกำจัดมันให้หมดก่อนนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับการกักโรค ในสไตล์ของSURAT FISH FARM นะครับ ว่าเราทำกันอย่างไรนะครับ ก็ ไม่ยากครับ ก็ดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ ก็ยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับ ฝาก ช่องSURAT FISH FARM Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ มีคลิปดีๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับ เราพยายามจะ อ้างอิงจาก ประสบการณ์จริงอะไรต่างๆที่เราเจอมานะครับ ถ่ายทอดให้กับนักเลี้ยงลูกค้าต่างๆ จะได้รู้ว่า เลี้ยงปลามันไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ เทปหน้านะครับผมครับ สวัสดีครับ